แอมมื้อนี้บ่ได้ไป หน้าบ่
บ่ฝนตกเลยบ่ไป
บ่ปกติเพิ่นสิไปสวนนะคะเพิ่นเฮ็ดผลไม้นะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆกัน เพิ่นไป
ฝนตกไปบ่ได้
ฝนตกหมดมือเพิ่นพาลูกเพิ่นนอนอยู่บ้านนะคะ จริงๆเพิ่นบ่อยากให้ป้ามาถ่ายคลิปเดี๋ยวเพิ่นว่าฝนตกเสียงจะเข้ากล้อง เสียงบ่ได้ยินว่าซั่นก็เลยว่า เอฟ ซี เพิ่นรออยู่ก็เสียงเขาบ่เขาเพิ่นก็เอาตัวเลขกันนะ <laughs> พ่อค้าขายผักมาแล้วบ่
มา
มาแต่มื้อใด
มาหมู่บ้านนี่จ้ะ
บ่ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าจังใด
มาหมู่บ้านก็อั่นไปหาเพิ่นล่ะก็เอาไอ้น้ำใจที่
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้
ค่ะที่ เอฟ ซี ฝากมาร้อยนึงเนาะงวดที่ผ่านมานี่
จะ เอาไปให้เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นนั่นว่าเนี่ยน้ำใจ
เพิ่นว่าจังใด
เอฟ ซี เพิ่นถือนำก็เลยเอาฝากเงินมาให้เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าขอบคุณหลาย
แล้วเพิ่นก็ฝากเลขไว้ให้บ่
ๆจ้าจ้าฝากไว้อยู่
ค่ะ น้องแอมจำได้บ่
เพิ่นก็เขียนให้จังซี่
เพิ่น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 ว่าเลขเพิ่นนี่ให้กลับบ่งวดที่ผ่านมาคือออกตกกลับ
ตัวกลับเพิ่นก็ว่าตามสูตรเพิ่นก็คือบ่กลับนั่นล่ะ
บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าเวลาซื้อก็ก็ซื้อไปกลับไว้โลดเพื่อไว้โลดจังซี่แหมแม่นกันไว้
กันไว้ งวด
มันก็มีบางงวดที่ออกตัวกลับก็มีที่จริงเพิ่นว่าอั่นสูตรเนียนอหย่างว่าเพิ่นว่าอั่นสูตรมันเป็นบนแต่ว่ายามให้ซื้อกันซื้อบนซื้อล่างให้กลับคือเก่าเพิ่นว่า
งวด บ่ อืม
ให้กลับไว้คือเก่ามัน
เพิ่นสั่งไว้จังซั่น
แม่นมันมีโอกาสเพิ่นเมื่อว่าหารเพิ่นออกกลับคนก็ซื้อแบบว่าบ่กลับจังซี่แหมซื้อแต่บนแล้วก็บ่กลับกันหลาย
อืมมีมีคนถือกแน่บ่ถือกแน่
ถ้าเกิดว่า แม่นผู้ถือกับเขาเจ้าคือบนซื้อล่างเราก็กลับไว้
คนที่บ่
เพิ่นก็เลยว่าคือว่าพากันกลับไว้แน่ <laughs> ผู้เจ้าของเพิ่นให้เพิ่นก็กลับเพิ่นซื้อบนซื้อล่างก็กลับคือกัน
บ่ อ๋อพ่อค้าขายผักจริงๆนี่เพิ่นบอกให้กลับไว้นำแน่อืม
แม่น เออนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบอกให้ว่าคือสูตรของเพิ่นนี่มันนั่นมันเป็นเลขบนแล้วก็บ่ต้องกลับตรงๆแต่ว่า
เอาแล้วงวดที่ผ่านมามันออกข้างล่างเด้สองเก้าเก้าสอง
นั่นล่ะ แม่นเก้าเสาลงข้างล่าง
บ่
แต่ว่าสูตรเพิ่นเนี่ยมันเป็นบนแต่ว่าให้ย่ามเพิ่นให้เพิ่นว่าให้ให้ดักไว้หมดเลยจังซี่แหมดักบนดักล่างไว้
อืมเพิ่นสั่งไว้จังซั่น
แต่ว่าอยากสินักก็สินักข้างบนจังซี่แหม
อ๋อเพิ่นให้เน้นบน
เออเน้นบน
แต่ว่ากันล่างไว้
เออเออให้กันไว้
ถ้าบ่อยากพลาดอีหลีคือกลับไว้นำ
แม่น
อ๋อเพิ่นสั่งไว้จังซี่นะคะก็งวดงวดที่มันออกหกแปดน่ะเอฟซี
จ้ะ กัน เออ
ฝากมา
ถ้าอันใดเพิ่นวงให้ก็คือนั่นล่ะให้เน้นหนักกว่าหมู่
บอกค่ะอ๋อ
มันมันสิวงไว้ประจำแหละ
เพิ่นสิวงไว้แต่ละงวดนี่สิวงไว้ตัว ตัวเดียวคู่เดียว
แม่น แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็กันตัวอื่นนำ
กะกันนำกะกะเพิ่นว่าก็อันก็หนักก็หนักตัวที่เพิ่นวงให้แต่ว่าโอกาสมันก็บางที่มันก็ที่เพิ่นวงให้มันมันมันก็บ่เข้าไปเข้าตัวที่เพิ่นบ่วงก็มีก็หลายงวดอ่ยู่
อืม อ๋อ แม น งวดที่หกแปดนะคะเขาตัววงไว้เนาะ
แม่น
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ไปวงไว้หนึ่งแปดเนาะ
หนึ่งแปดแต่ว่ามันไปออก
มันบัดไปออกสองเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสองตกกลับลงไปกลับลงล่าง
เอาเพิ่นว่าตัวใดแน่มัน
อันงวดนี้ก็มีห้าหก
ห้าห้าหกแล้วนี่ย่านซุ่มให้เบิ่งนะคะเด้อ เพิ่ อันนี้เป็นลายมือพ่อค้าเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ
เพิ่นสิมาเที่ยเดียวเด้สมมุติ ออกวันที่สิบหกกันบ่เราสิมาก่อนวันที่สิบหก
อืม
เที่ยหนึ่ง แล้วเราก็สิมาอีกเที่ยพูนอีกงวดอีกหนึ่ง
ที่ว่าเลขเพิ่นนี่สิ
มาแต่ละเที่ยเที่ยเที่ย
สิให้เทียเดียวบ่มีการเปลี่ยนบ่มีโค้งหน้าโค้งหลังโค้งเดียวจบ
บ่ บ่ อันเดียวเลย
นะคะมีหาหกหาสามแปดสามแปดห้า เจ็ดหกแต่ตัวเน้นเพิ่นว่องไวคือแปดสามนะคะ วันที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ให้มีสองแปดสองเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกถ้านุ่นที่ย่าจำบ่ผิดมันก็เข้าไป เก้าสองสองเก้านะคะนะคะ อืมเพิ่นบอกว่าให้ซื้อกลับน้ำแต่ว่าให้เน้นโตที่เพิ่นว่องไว้
แม่น
เลขเพิ่นส่วนมากจะเข้าบนหลายก็ล่าง
แม่น
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ออกล่างนะคะเด้อเพิ่นให้สองเก้าออกเก้าสองนะคะ น้องแอมได้ซื้อไว้บ่งวดว่าหั่น
งวดว่าหันซื้อแตะโตเพิ่นวงไว้ <laughs> งบน้อย
ก็งบหน่อยเนาะ
<laughs> ตั้งงบไว้หน่อยบ่ซื้อหลายซื้อแตะโตเพิ่นวงไว้
ส่วนมากนี่ ส่วนมากเลขเพิ่นนี่มันบ่ค่อยออกตกกลับเด้เนาะงวดที่ผ่านมานี่คือออกตกกลับ ให้สองเก้าแม้ออกเก้าสอง <laughs> ถ้ากันพลาดอีหลีก็ซื้อไปกลับนั่นละเนาะเพิ่นให้ให้ซื้อบนล่างเนี่ยสิเขียนให้ กลอ ไปกลับบนล่างนะคะ ฝนตกไปใจบ่ได้เด้อนี่ นะคะ มีหาหก หาสาม